เอาถือไว้ก็ได้ครับเอาวางก็ได้ หลวงตามายกน้ำไว้นะครับหลวงตามายกน้ำไว้นะครับ ครับผมประชาชนชาวจังหวัดสิงห์บุรีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะเดินทางถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมผ่านแยกบ้านจ่านะครับมุ่งหน้าแยกไหที่โหตอนนี้ใกล้ถึงปั๊มปตทแล้วนะครับ
พวงมาลัยเคาะแล้วไปเคาะก็ด้วยนะครับหลวงตารับพวงมาลัยนะครับ
ครับ ครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอหลวงตาเลยครับจะไม่เสียเวลาครับ ยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ หลวงตามาจับไว้นะครับหลวงตามาจับไว้นะครับ ครับหลวงตามาแล้วยกน้ำไว้ครับยกน้ำรอ
เอากระเป๋าไว้ด้านหลังครับกระเป๋าครับหลวงตาไม่เคาะให้นะครับ
ยกยกน้ำรอหลวงตาเลยนะครับ ยกน้ำรอหลวงตาเลยครับยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ พวงมาลัยถวายหลวงตาแล้วเอาไว้ข้างนอก
เอาไว้แล้วเอาไว้แล้วเอากลับคืน
ครับผม ครับผมเสร็จแล้วเอาไปบูชาพระที่บ้านได้ครับ ยกน้ำรอหลวงตาเลยนะครับ
ค่ะค่ะ วันนี้ท่านพักที่ไหนคะ
เออยังไม่แน่นอนครับ ครับผมต้องรอ ดูใกล้ๆทีครับว่าหลวงตาจะเดินถึงไหนครับครับ
เข้าตลาดสิงห์นะคะเนี่ย
ไม่เข้าครับแยกวีรชนเลี้ยวขวาผ่านโกลบอลเฮาส์ครับ
อ๋อ ไปถึงกบอนใช่ไหมบ้านเฮาไปเดี๋ยวไปดัก
ครับ
แล้วจะพักที่ไหนคะ
ยังไม่แน่ใจครับน่าจะเอ่อไม่ท่าวุ้งก็บ้านหมี่ครับ
ถ้าวุ้งบ้านหมี่เหรอ
ครับ ต้องต้องดูว่าหลวงตาเดินไหวแค่ไหนครับวันหนึ่งหลวงตาเดินได้ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลครับ ครับ หลวงตาใกล้มาแล้วนั่งรอเลยนะครับหลวงตาใกล้มานั่งรอเลยครับ หลวงตามาจับน้ำไว้นะครับ หลวงตามายกน้ำไว้รอเลยนะครับถ้ายกไม่ไหวจับไว้นะครับ อันนี้พี่จับไว้นะครับ
ค่ะ
ครับผมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หลวงตาถึงไหนแล้วครับ หลวงตาใกล้มาแล้วยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยครับ ถอดหมวกด้วยนะครับพี่ถอดหมวกด้วยนะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ ถอดหมวกด้วยครับกระเป๋าไว้ด้านหลังนะพี่ สิ่งของที่ถวายหลวงตายกรอเลยครับยกรอเลยครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วครับ หลวงตาใกล้ถึงแล้วนั่งรอได้เลยครับ หลวงตาใกล้ถึงแล้วนั่งรอเลยนะครับนั่งรอเลยครับ นั่งรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับถ้ายกไม่ไหวจับไว้ครับ กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ ครับผมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตอนนี้ตอนนี้หลวงตานะครับเดินทางถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม ตอนนี้ผ่านแยกบ้านจ่านะครับมุ่งหน้า แยกไหซี่หูนะครับผมตอนนี้ใกล้ถึงปั๊มปตทแล้วนะครับผมใกล้ถึงปั๊มปตทแล้ว
ยกขึ้นรอยกขึ้นรอเลย
ครับนั่งรอเลยครับนั่งรอเลยครับ นั่งรอเลยครับยกรอเลยครับ นะครับผมตอนนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับเดินทางถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม นะผมผ่านแยกบ้านจ่านะมุ่งหน้าแยกไหซี่หูนะผมตอนนี้ใกล้ถึงแยกไหซี่หูนะครับผม ใกล้ เอ่อจะถึงหน้าปั๊มปตทแล้วนะครับ
ยอดที่ความตั้งใจ
ที่นี่ถวายหลวงตาปะครับ ครับนั่งรอเลยหลวงตาใกล้ถึงแล้วครับ
ตามมาแล้วครับผม
นั่งรอเลยครับนั่งรอหลวงตาหลวงตาใกล้ถึงแล้วครับนั่งรอเลยครับกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังครับพี่กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังครับ หลวงตามาจับไว้นะครับหลวงตามาจับไว้นะครับ ผมตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับเดินทางจากจังหวัดกระบี่นะครับมุ่งหน้าจังหวัดนครพนมนะครับผม
พี่ครับกระเป๋ารบกวนไปด้านหลังนะครับกระเป๋าตังค์ครับ
กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังครับไว้ด้านหลังครับหลวงตามาแล้วครับ ถือน้ำรอแล้วถือน้ำรอเลยครับถือน้ำรอเลย ถือน้ำรอเลยครับถ้าถือไม่ไหวจับไว้นะครับ นะผมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับว่าหลวงตาถึงไหนแล้วนะครับผม ครับหลวงหลวงตามมาไม่ได้ให้กลางร่มนะครับหลวงตามาถึงแล้วครับจับไว้จับไว้ครับจับไว้ครับจับไว้ครับหลวงตาถึงแล้วครับ จับไว้นะครับยกเลยครับยกยกยกรอเลยครับยกรอเลยครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับอันนี้อันนี้อันนี้เอาเทิร์นไหมครับ เทิร์นนะครับ นะครับผม อ่า เอาเอาเอา turn กันครับ turn turn กันครับ turn กัน โอเคครับแล้วก็จับไว้ครับผม
มามานั่งนี่แล้ว
ครับเธอช่างหลวงตาเคาะนั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยนะครับ ยกน้ำไว้ยกน้ำไว้ครับยกน้ำไว้ครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอถอดหมวกนะครับ ยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย ของสว่างตายกรอเลยนะครับของสว่างตายกรอเลยนะครับ ของสว่างตายกรอเลยครับ ถอดหมวกด้วยครับพี่ถอดหมวกด้วยครับร่มไม่ระยะให้กลางนะครับต่อที่หลวงตาครับ กระเป๋าไว้ด้านหลังครับพี่กระเป๋าไว้ด้านหลังครับ กระเป๋าไว้ด้านหลังครับพี่ กระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับ ยกไว้ครับยกไว้รอครับยกไว้รอครับ
ยกน้ำรอเลยครับ
ยกน้ำรอเลยครับถ้ายกหลายแพ็คจับไว้ครับหลายแพ็คจับไว้เลยครับ พี่อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ จับเลยนะพี่เดี๋ยวตามไม่เคาะนะครับ ยกไว้รอเลยครับยกไว้รอเลยครับ ครับผมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับพี่ยกน้ำรอเลยครับ ถ้ายกไม่ไหวจับไปได้ครับพี่จับไปได้ครับ ครับยกไว้เลยครับถ้ายกไม่ไหวจับไว้ครับจับไว้ครับ กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ ผมตามมายกน้ำรอเลยครับถ้ายกไม่ไหวจับไว้ครับยาย คุณยายครับถ้ายกไม่ไหวจับไว้ได้นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับเดินทางถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผ่านแยกบ้านจ่ามุ่งหน้าแยกหายที่หูนะครับผม ยกไว้รอเลยครับยกไว้รอเลย ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ แต่ยกไม่ไหวจับไว้ได้ครับยกไม่ไหวจับไว้ครับ ยกน้ำรอเลยครับยกไม่ไหวจับไว้นะครับ ที่ถ่ายรูประวังฝ่าหลวงตานะครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับ
ตาเคาะแล้ววงอะไรเอาไว้ที่บ้านนะครับไหว้พระนะครับและน้ำก็เข้าไปได้เป็นน้ำมนต์นะครับผมตาเคาะกันนะครับ คุณจะเอาไว้เป็นบางส่วนก็ได้ครับ
เอาไว้
ขอบคุณครับ
จับไว้จับไว้ครับ
จับไว้นะครับจับทุกคนนะครับ อันนี้ครับยกขึ้นรอเลยครับ
หกสองสามหกศูนย์สาม หกสองสามหกศูนย์สาม จับไว้นะจับไว้นะครับ ยกน้ำรอครับยกน้ำรอครับยกไม่ไหวจับไว้นะครับ จับไว้นะครับจับไว้นะครับ ยกน้ำรอได้ยกรอเลยนะครับ น้ำถ้ายกไม่ไหวจับไปได้นะครับจับไปได้ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
กระเป๋าตังค์ตั้งไปห้องเลยนะครับ
แม่กระเป๋าตังค์
เอาไว้ด้านหลัง
กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังครับ
ไม่ขอให้ทำกระเป๋าตังค์
ไว้ด้านหลังนะครับ
หลวงตามาจับน้ำไว้นะครับหลวงตามาจับน้ำไว้ครับ
หลวงตาไม่โดนเงินครับ
หลวงตามาจับน้ำไว้นะครับ
ฝากพี่ถ่ายรูปให้หนูสักรูปสิตอนนี้กราบหลวงปู่อะ ได้ไหมคะ
<laughs> ต้องเร็วๆเลยนะครับ
นะนะหนูจะกราบนะพี่ถ่ายหนูบ้างนะ
ครับ
หลายๆรูปนะพี่นะ
ครับ โอเคครับนั่ง
มากนะ
ครับผม
หนูมาจากบางปะมา
ครับครับพี่พี่นั่งเลยครับนั่งรอเลยครับ นะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ตังตังเลยครับ
พี่ยกยกรอยกรอ
เอาใส่เป๋าเลยนะครับท่านไม่รับปัจจัยนะครับ
ยกน้ำไหมยกน้ำไหมครับยกน้ำไหมครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย ยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ ถ้ายกน้ำยกไม่ไหวจับไว้ได้นะครับจับไว้ได้นะครับ ครับยกน้ำรอเลยนะครับน้ำยกไหวยกรอเลยครับยกรอเลย อันนี้จับไว้นะครับจับไว้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องเคาะต้องเคาะเป็นน้ำมนต์
ขายกรอหลวงตาเลยครับ อันนี้ถวายหลวงตาใช่ไหมครับยกถวายเลยครับอันนั้นหลวงตาไม่เหยียบไม่ไม่เคาะให้นะครับ
เอาเก็บเลย
เอาเก็บเอาเก็บไว้ด้านหลังเลยครับเก็บไว้ด้านหลังเลยครับพี่
เก็บไว้ข้างหลังเลยไม่เคาะ
ยกน้ำรอเลยครับพี่ยกน้ำรอเลยยกน้ำรอเลยครับ หลวงตามาจับไว้นะครับจับไว้นะครับ หลวงตามาจับไว้นะครับพี่
เอาไปลงไว้หมดก็ได้ครับ ไกลก็ได้
พี่หลวงตามาจับไว้นะครับอันนี้อันนี้ออกครับเอาออกครับพี่เอาออกครับ
อ่ะมาที่เขาให้วางได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับหลวงตาไม่เคาะให้ครับ
แต่อย่างนี้ได้เพราะลูกกุญแจ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ยกยกยกไว้ครับยกไว้ครับ ยกไว้ครับยกไว้ครับยกไว้ยกไว้ครับยกไว้เลยครับ ยกไว้รอเลยครับยกไว้รอเลย เรื่องตามมาจับไว้นะครับ
ถอดหมวกกันนะครับถอดหมวกกันนะครับ
พี่สาวถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยครับ เขาบอกตังไว้ด้านหลังครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับแตะไว้รอเลยครับแตะรอเลย ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับอันนี้ออกครับหลวงตาไม่ให้ไม่ให้ครับ ครับผ้าออกครับผ้าออกครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยหลวงตาถึงแล้วครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย ยกน้ำไปรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยครับพี่ ยกน้ำรอเลยครับยกไม่ไหวจับไว้ครับ
เทียบนี่
ยกรอเลยยกรอเลย ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย ยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยอันนี้จับไว้นะครับจับไว้ครับ กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังครับพี่ ยกน้ำรอเลยครับพี่ยกน้ำรอเลย กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ ยกน้ำรอเลยพี่กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะพี่ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ อันนี้จับไว้ครับเอาน้ำออกมาข้างหน้าครับเอาน้ำมาข้างหน้าครับ ขาจับไว้ครับจับไว้ครับ ยกไว้ยกไว้ครับ ยกไว้ยกไว้ครับยกยกยกครับยกรอหลวงตาเลยครับยกรอหลวงตาเลย ยกรอหลวงตาเลยครับ ยกรอหลวงตาเลยครับพี่อันนี้จับไว้ครับจับไว้ครับ ยกได้ยกรอหลวงตาเลยครับ อันนี้พี่จับไว้นะครับ ครับเอาเอาเอาวางไว้ได้วางไว้ได้ครับวางไว้ได้ก่อนครับ ครับวางด้านหน้าครับหลวงตาถวายหลวงตาครับ
อ๋อค่ะมันยกไหวเนี่ย
ครับจับไว้ครับ
ไม่ยกไง
จับไว้จับไว้ครับจับไว้ครับ อันนี้พี่ยกล้อเลยครับยกล้อเลยครับ ยกล้อเลยพี่ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหลวงตาตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับเดินทางใกล้ถึงแยก หายที่หูแล้วนะครับ พี่จับน้ำไว้นะครับจับน้ำไว้นะครับ ถ้ายกได้ยกล้อเลยครับ
ต้องยอมมาชั่วโมงเนี้ย ให้ร้องวันนี้ก็ต้องยอมอะค่ะ
ครับ